สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมหมออั้มญาณเทพอยู่ที่วัดประชุมราษฎร์ที่ลำลูกกานะครับ วันนี้นะครับก็มาทำบุญหลังจากที่ดูดวงนะครับ แล้วก็ จัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่างครับวันนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนำเงินที่ทุกคนดูดวงกับผม ซื้อเบอร์มงคลกับผมนะครับ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นลูกค้าผมทั้งหมดเนี่ยเอามาร่วมทำบุญด้วยครับ และเมื่อนะครับมาที่วัดนะครับ ปกติวัดนี้นะครับ ก็ไหว้ได้ถึงหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นไปตามคาดครับ ไม่มีคนนะครับเลยนะครับ นี่คือลานจอดรถที่โล่งและกว้างนะครับ ก็จะมีรถอยู่นี่รถผมนะครับ รถผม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 นะครับ นี่รถผมที่เหลือไม่มีใครเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปไหว้พระกับผมนะครับ เอาบุญด้วยกันนะครับ มาถึงนะครับ บริเวณแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเจอศาลพระพรหมก่อนนะครับ ศาลพระพรหมอยู่ข้างหลังผมนะครับ เนี่ยครับ ก็ไหว้ขอพรนะครับ ท่านท้าวมหาพรหมนะครับ แล้วก็จะมีศาลนะครับ เจ้าที่ศาลปู่ศาลย่าครับ แล้วก็จะมีนะครับ ศาลพระแม่ธรณีนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูพระแม่ธรณีนะครับ นี่นะครับ พระแม่ธรณีเนี่ยก็จะมีนะครับ อิทธิคุณนะครับ หรือคุณวิเศษนะครับ ในการทำให้นะครับ ใครไม่มีบ้านได้มีบ้าน ใครที่บ้านนะครับ มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายใจนะครับ ก็ขอพรพระแม่ธรณีให้บ้านมีความสุขได้ ใครที่ต้องเดินทางจากบ้านจากเมืองไป กลัวความไม่ปลอดภัย ก็ขอพรพระแม่ธรณีปกปักรักษาคุ้มครองได้นะครับอ่ะขอพรพระแม่ธรณีให้มีบ้านมีช่อง มีความสุขกันในบ้านทั้งหมดนะครับ เดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับ ต่อมานะครับนี่ครับ ผมก็จะพานะครับ ท่านไปไหว้นะครับ พ่อปู่นะครับ พ่อปู่เนี่ยนะครับ อยู่กับแม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ แล้วก็แม่ย่าปทุมมาศรีนาคาธิบดีนี่พ่อปู่นะครับ หล่อไหมนะครับ หล่อและงามมากนะครับ ส่วนนี้คือองค์แม่ย่านะครับ แม่ย่าปทุมมานะครับ ก็ หล่อมากนะครับ แล้วก็สวยมากให้ดูหน้าท่านนะครับ พระพักตร์ท่านหล่อมากนะครับ เหมือนกับเทวดาลงมาจุติเลยนะครับ ส่วนพระแม่นะครับ พระแม่ก็งดงามแล้วก็สวยมากนะครับ พญานาคเนี่ยนะครับก็คือนะครับเป็นองค์เทพนะครับ กึ่งสัตว์นะครับ แล้วก็กึ่งเทพเนี่ยที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนาครับ แล้วก็คุ้มครองทรัพย์สมบัติของเมืองบาดาลใต้ดินทั้งหมดนะครับ ขอพรท่านนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน ความเจริญทางโลกทางธรรม และก็ทรัพย์สมบัติเงินทองโชคลาภได้นะครับ และท่านอยู่เป็นคู่เนี่ยก็ขอเรื่องความรักคู่ครองได้เลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับ ปกติผ่านมาก็ต้องมีนะ ซุ้มแลกเหรียญอันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีใครแล้ว ที่วัดประชุมราษฎร์เนี่ยนะครับ ที่ลำลูกกานะครับ ก็จะมีการทำบุญขนทรายเข้าวัดนะครับนะมีหลายอย่าง มาปุ๊บเนี่ยก็เจอเทวดาเลยครับ เทวดานะครับคอยต้อนรับนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ต้อนรับนะครับ มนุษย์ผู้มีจิตใจที่เป็นบุญกุศลนะครับ เข้าไปทำบุญที่วัดกันนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ถวายทรายแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องถวายนะครับ กระเบื้องมุงหลังคาสร้างโบสถ์สร้างวิหารครับ เป็นวิหารทานนะครับ เป็นบุญใหญ่มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมออกไปนะครับ ผมจะพานะครับ ท่านเข้าไปดูบริเวณรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของวัดนี้ นี่ครับ ก็จะมาถึงนะครับ เรือนแรกก็จะเป็นของพระราหูครับ ก็จะมีพระราหูนะครับ ซึ่งพระราหูเนี่ยให้เรื่องโชคลาภนะครับ แล้วก็ดารงดาราเนี่ยชอบมาขอพรกันมาก เพราะว่าท่านให้ในเรื่องของเมตตามหานิยม เสน่ห์โชคลาภเงินทองนะครับ ก็ขอพรองค์พระราหู ที่สำคัญที่สุดก็คือขอความแคล้วคลาดปลอดภัยได้เลยนะครับ นะครับนะ โทษทีครับ เมื่อกี้มีคนโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็เลยทำให้หยุดไปหน่อยนึงนะครับอ่ะขอพรพระราหูนะครับ ขอแคล้วคลาดปลอดภัยของเงินทองขอโชคลาภนะครับ และนี่นะครับ พญานาคนะครับ มานะครับใน ดุมากนะครับ ปางดุมากนะครับ นะเดี๋ยวดูให้อาวุธถืออะไร ถือดาบถือกระบองเลยครับนะ แล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไล่คุณไสยมนต์ดำอวิชชานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเทพเจ้าจีนนะครับ เทพเจ้าจีนนะครับ ก็ขอพรเทพเจ้าจีนได้ มาดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังสวยมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวโขนนะครับของครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะมีนะครับ หัวของปู่ฤาษีนะครับ ของพระพิเภก พระพิฆเนศนะครับ พระรักพระรามครบเลยครับ แล้วก็มีนะครับพระพุทธรูปขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เบื้องบนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร เทพพรหมทั้งหลายที่เรานับถือบูชาเนี่ย ก็ต้องมาถวายสักการะ และก็บูชาถวายแด่องค์พระนะครับ พุทธเจ้าของเรานี่เองนะครับ อ่ะ อันนี้คือเป็นโซนรับรองนะครับ ที่เข้ามาถึงวัดประชุมราษฎร์ที่ ลำลูกกาเนี่ยก็จะเจอเป็นด่านแรกๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆดู ไม่มีใครผมก็อยู่คนเดียวนะครับ มีแค่ผู้ดูแลสถานที่นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปเรือนรับรองต่อไปนะครับ เป็นวิหารนะครับขององค์เทพต่างๆ ตามผมมาเลยนะครับ เหมือนกับทำบุญกับผมนะครับ นี่คือนะครับวิหารขององค์พระพิฆเนศครับ ก็จะมีพระพิฆเนศหลายปางมากเลยครับ ปางแรกนี่นะครับ สวยไหมสวยไหมนะครับ เป็นปางท่านนั่งนะครับกึ่งนอนนะครับ นั่งกึ่งกึ่งนอนนะครับ เสวยสุขมากนะครับ แล้วก็ที่พระกรของท่านทั้งสี่มือก็จะถือนะครับ โซ่ถือสัง ถือขนมโมทกะนะครับ แปลว่าอำนาจวาสนาบารมีการมีกินมีใช้ครบเลยครับ ขอพรพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองปางนี้ได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปมาดูปางต่อไปครับ พระพิฆเนศนะครับ ปางนี้ นี่ครับเหมือนนกยุงรำแพนเลยนะฮะสวยไหมครับ สวยมากๆนะครับ แล้วก็รอบบริเวณด้านหลังของพระพิฆเนศเนี่ยก็จะเป็นพระกรทั้งหมดเลยครับ มีนับกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด มียี่สิบแปดมือนะครับ แต่ละหนึ่งหนึ่งแถวนี้ก็จะมีสามมือ ก็รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะยี่สิบแปดคูณสามเป็น ยี่สิบสี่หกแปดสิบสี่กรนะครับ พระพิฆเนศโอ้โหสวยเหมือนนกยุงลำแพนเลยครับ ต่อไปนะครับ องค์นี้ครับ องค์นี้นะครับนั่งประดิษฐานนะครับพระหัตถ์พระกรก็ถืออาวุธครบมือถือขนมโมทกะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอพรพระพิฆเนศดลบันดาลทุกคนรุ่งเรืองร่ำรวยและประสบความสำเร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูนะครับ เรือนรับรองต่อไปนะครับ เป็นวิหารต่อไป วิหารนี้นะครับก็คือ พระแม่กวนอิมครับ พระแม่กวนอิมเป็นท่านพระโพธิสัตว์นะครับนะ ขอพรองค์พระแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนะครับ เจ้าพ่อกวนอูด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเรือนจีนนะครับ ก็ขอพรนะครับ เทพเจ้าจีนนะครับ พระแม่กวนอิมเนี่ยท่านเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ สุขภาพนะครับ ก็ขอท่านได้ อ่ะเมื่อกี้ไปตรงนี้เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ผมจะพานะครับ ไปที่บริเวณโดยรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมีนะครับ เทพเทวดาทั้งหลายนะครับ มานมัสการพระพุทธองค์นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะพาไปดูนะครับ ระเบียงต่างๆ ที่อยู่ในวัดประชุมราษฎร์ที่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ นี่ครับก็จะมีรูปปั้นรูปหล่อของพระเกจิอาจารย์นะครับ มากมายนะครับ อ่ามีสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ พระศรีวลี พระพุทธองค์ในปางต่างๆนะครับ ให้เราได้ส่งน้ำนะครับ เนี่ยครับก็จะมีส่งน้ำพระนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ น้ำหอมน้ำอบนะครับ ให้เราได้ถวายน้ำพระเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาไปดูที่นี้ วันนี้ร้อนมากเลยครับ เหงื่อออกมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับเรือนพระต่างๆนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปในปางต่างๆ อยู่เยอะมาก เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของคนที่เกิดในแต่ละวันครับ เนี่ยครับ ก็จะมีครบเลยนะนะครับ ของผมนะครับก็คือเป็นพระ ปางสายญาตินะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับมาแล้ว นี่คือพระประจำวันเกิดของผมนะครับ พระปางสายญาติครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นนะครับเผื่อใครมีโอกาสพามาที่ลำลูกกานะครับ แล้วก็แวะมาทำบุญไหว้พระที่วัดประชุมราษฎร์ได้ครับ ยิ่งโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก ไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มาทำบุญนะครับ เวลามือเราจับอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไปล้างแอลกอฮอล์นะครับล้างมืออ่ะต่อไปนะครับเรือนรับรองต่อไป ร้อนหน่อยเหงื่อเริ่มออกแล้วนะฮะ สาธุครับ ก็จะเป็นนะครับพระบรมนะครับมาราชานะครับอนุสาวรีย์นะครับของพระมหากษัตริย์ต่างๆในอดีตนะครับนี่คือพระนเรศวรนะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับกำลังหลั่งน้ำทักษิโณทกนะครับนี่คือเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเสด็จพ่อปิยะนะครับพ่อหลวงนะครับของปวงชนชาวไทยที่มีเมตตามหานิยมสูงมากนะครับ แล้วก็นี่นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินครับครบเลยนะครับพระนเรศวรพระเจ้าตากและรัชกาลที่ห้าครับ ถวายสักการะนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณโดยรอบก่อนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมจะพามาเรือนที่สองนะครับ เที่ยวชมวัดประชุมราษฎร์ครับ นี่ครับมีนะครับ อันนี้สำคัญอยากให้มาครับเพราะรวบรวมนะครับพระที่มีอิทธิคุณนะครับพุทธคุณนะครับทางเรื่องโชคลาภเมตตาและทรัพย์และเงินครับนี่คือองค์พระศิวลีนะครับท่านเป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีทรัพย์มากเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าบูชาพระศิวลีเนี่ยจะไม่ขาดเงินขาดทองขาดโชคขาดลาภขาดทรัพย์นะครับส่วนนะครับนี่นี่นี่องค์นี้นะครับ พระศิวลีพระสังกัจจายพระสังกัจจายนะครับพระสังกัจจายพระศิวลีนะครับแล้วก็ นี่ครับ <coughs> พระมาลัยพระศิวลีนะครับที่นี่ไฮไลท์ก็คือขอเงินขอโชคขอลาภขอทรัพย์ขอ พระสังกัจจายขอพระศิวลี และนี่ครับข้างล่าง มีไอ้ไข่ด้วยครับไอ้ไข่จากนครศรีธรรมราชนะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับก็มาขอได้แล้วก็มีคนนะครับเอาของไหว้มาขอเต็มเลยนะครับก็ของที่ไอ้ไข่ชอบเราเชื่อว่าไอ้ไข่เป็นวิญญาณของเด็กตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับติดตามหลวงปู่ทวดนะนะครับและไอ้ไข่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเด็ก มีคนเอามาบนบานด้วยก็คือมีมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยมีรถของเล่นมีขนมมีน้ำแดง มีอะไรก็ตามที่เด็กชอบชุดทหารด้วยนะครับอ่ะขอบารมีนะครับของพระสังกัจจายพระศิวลีนะครับแล้วก็ไอ้ไข่นะครับแห่งวัดเจดีย์นะครับที่นะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดประชุมราษฎร์ลำลูกการังสิตแห่งนี้นะครับปทุมธานีแห่งนี้นะครับหนุนนำให้ทุกคนรวยรวยรวยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับ ไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์มาอยู่ที่วัดประชุมราษฎร์นะครับมาเป็นลูกศิษย์ของพระศิวลีแล้วนะครับเมื่อก่อนตามตำนานก็จะเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จทวดนะครับ เหงื่อแตกเหมือนกันนะครับร้อนมากๆอ่ะตอนนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือเราจะขึ้นไปกราบนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตรนะครับเรียกอีกอย่างว่าหลวงพ่อใหญ่ทำไมถึงเรียกหลวงพ่อใหญ่ก็คือท่านใหญ่และสูงมากนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเวลาขึ้นมาก็ต้องมากราบไหว้นะครับที่พระประธานองค์แรกนี้ก่อนนะครับ นี่คือหลวงพ่อใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีคาถาบูชาหลวงพ่อใหญ่ด้วยนะครับ หลวงพ่อพระพุทธมงคลนิมิตร หลวงพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายเยนะวาจานะเจตสาวาพุทธมังคละ นิมิตตังนามะ อิทธิปาติหาริยะการัง พุทธรูปังศิรสานามามิหัง อ่ะ นี่นะครับก็คือจุดแรกที่ขึ้นมาต้องกล่าวสักการะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อใหญ่พระพุทธมงคลนิมิตก่อนนะครับ และนี่ก็จะมีบริเวณนะครับ พระต่างๆนะครับ ให้ปิดทองนะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ แหมปางอุ้มบาทนะครับ มีกินมีใช้ไม่ขาดนะครับ นี่คือพระพุทธทันใจนะครับ พระพุทธนิมิตหรือหลวงพ่อทันใจ มีเติมน้ำมันตะเกียงตามวันเกิดด้วยครับ นะ ลักษณะของหลวงพ่อปางอุ้มบาทนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับ นี่คือองค์จำลองนะ เดี๋ยวจะพาไปดูองค์จริงข้างบนครับ นะ อันนี้คือหลวงพ่อทันใจนะครับ เหมือนกับที่เชียงใหม่นะ ก็ลองขอพรได้เลยนะครับ ขอหลวงพ่อทันใจหนุนนำให้ทุกคนขออะไรก็เป็นไปตามใจ เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็สำเร็จสำเร็จนะครับ นี่คือหลวงพ่อพระพุทธโสธรครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ แถมมีเทพทันใจถึงสององค์เลย องค์แรกไม่พอนะครับ องค์ที่สองตามมานี่เทพทันใจนะครับ ชี้อะไรสำเร็จนะครับ ขออะไรสำเร็จ มาอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์ที่สามเลย มีสามสีเลยนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ เน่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  สามทหารเสือ เทพทันใจนะครับ เทพทันใจนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน ให้เราขอพรได้แบบทันใจ ไม่เพียงพอแค่นั้นครับ มีครบทุกวันเกิดเลยฮะ นี่ครับ มีเทพทันใจอีกสามองค์ เป็นหกแล้วนะ และนี่ก็อีกหนึ่งองค์ สงสัยนี้จะเป็นวันเกิดผมนะครับ เพราะว่าวันอังคารสีชมพูนะครับ ขอพรนะครับ เทพทันใจกันนะครับ ขอให้งวดนี้นะครับ ชี้มาที่ผมและก็คุณผู้ชมนะ ขอให้งวดนี้คนที่ดูผมอยู่และตัวของผม ถูกหวยรวยรวยรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับ ขอให้โรคไวรัสโควิด สิบเก้า หมดไปจากโลกนี้ด้วยนะครับ ใครอยากขอพรเทพทันใจขอได้เลยนะ โห มีถึงเจ็ดองค์เลย ตอนนี้ผมอยู่นะครับ บริเวณเทวดาบริเวณเทพทันใจนะครับ ซึ่งเชื่อว่าจะสำเร็จได้ง่ายๆ และต่อไปนะครับ ผมจะพาดูหลวงพ่อใหญ่กันครับ เดี๋ยวเราจะวนไปทางซ้ายนะครับ เพื่อนะครับวนไปดูหลวงพ่อใหญ่ครับ แดดร้อนครับ ก่อนไปถึงหลวงพ่อใหญ่นะ มีไฮไลท์ให้ดูด้วย นี่คือ ซี เอ็ม ซี ครับ แต่ ซี เอ็ม ซี ที่นี่ขนาดเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกสักสามอันดูแล้วกัน เผื่อจะได้รางวัลสามตัวตรงนะฮะ อันนี้ขออันนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องไกล นี่ นี่คือ ซี เอ็ม ซี นะครับ ที่วัดประชุมราษฎร์นะ เบอร์แรกได้เบอร์ นี่ครับ โอ้ย มันใหญ่มาก ได้เบอร์สิบหกครับ ได้หมายเลขสิบหกนะครับ ลองอ่านก่อนนะ หมายเลขสิบหก สุดประเสริฐเลิศล้ำค่า วาสนา พบบุญหนักทั้งศักย์ใหญ่ พร้อมด้วยสุขทางกายสบายใจ ตลอดไปปีนี้มิเสื่อมคลาย จะสมจิต คิดหาลาภาลาภ ขอบอกให้ทราบดังจิตคิดมั่นหมาย หวังคู่คิดร่วมเรียงอยู่เคียงกาย สิบหก ทายว่าดีเป็นสีตัว โอ้โห ได้ เซียมซี เบอร์สิบหก ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ ถามคนเจ็บจะหายได้หายปิดทิ้ง ขอให้ไวรัสโคโรนาหายไปด้วยนะครับ ท่วนทุกสิ่งมิ่งมงคลไม่มีชั่ว ดังมณีโชติรสไม่หมองมัว สว่างทั่วดังแสงทองส่องนภา โอ้โห สุดยอดเลย ด้วยผลบุญท่านทำไว้ได้ค้ำหนุน ได้ค้ำจุนหนุนอำนาจวาสนา ใบสิบหกเท่านี้ที่ท่านมาหมดเวลาเอวังสมดังใจ เอวังก็แปลว่าเป็นไปด้วยประการชนี้นะครับ โอ้โห ได้สิบหกแล้ว เดี๋ยวลองเอาอีกอันหนึ่งนะครับ เอามาดูตัวเลขดี เผื่อจะไป ซื้อหวยงวดนี้นะ เอาใกล้ๆแล้วกันมันหนัก โห ใหญ่เท่านี้เลยนะครับ นี่คือไม้พายเลยนะครับ เนี่ย นี่คือ ซี เอ็ม ซี ใหญ่ขนาดนี้เลย อันนี้เบอร์อะไรนะ อันนี้เบอร์ศูนย์สี่ครับ เบอร์ศูนย์สี่นะครับ ก็น่าจะเป็น หนึ่งหก ศูนย์ หนึ่งหกสี่ ตัดเล่นก็เป็น หนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่สี่หก สี่หนึ่งหนึ่งสี่ อะไรแบบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวลองอ่านเบอร์สิบสี่หน่อย วิเวียนใหญ่ อ่านเบอร์สิบสี่หน่อยนะฮะ โอ้ยอ่านไม่ออกครับ เอาแค่นี้ก่อนมันใหญ่ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ นี่คือ ซี เอ็ม ซี ยักษ์นะฮะ เขาบอกว่า ซี เอ็ม ซี ยักษ์นะครับ ก็จะได้นะครับ เบอร์สิบหก กับเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบหก ดีมาก ใครที่ติดตามผมได้รวยได้เป็นเศรษฐีเหมือนที่ผมบอกแน่เลย นี่ครับ หลวงพ่อใหญ่ครับ โอ้โห ข้างหลังผมคือพระอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ และข้างหน้านะครับก็จะเป็นหลวงพ่อใหญ่ครับ นี่ครับพระพุทธมงคลนะครับ หรือหลวงพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนมองท่านนะครับ แล้วก็ขอพรหลวงพ่อใหญ่ไปกับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะส่องไปทางนู้นก่อนผมร้อนมากเลย นี่ครับหลวงพ่อใหญ่สวยไหมครับ ขอพรหลวงพ่อใหญ่ได้เลยนะครับ ท่านมองเรามาอยู่นะครับ มองจากเบื้องบนลงมาข้างล่าง เพื่อโปรดนะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน รวมถึงผู้ที่ชมอยู่ที่มีใจบุญสุนทานนะครับ เมื่อท่านทำดีท่านได้ดี เมื่อท่านคิดสิ่งดีท่านจะได้สิ่งดี ใครอยากขอพรหลวงพ่อใหญ่พระพุทธมงคล ที่วัดประชุมราษฎร์ลำลูกกาขอพรได้เลยนะครับ ขอพรท่านได้เลยนะ ท่านรับฟัง ท่านมองลงมาอยู่ และท่านจะประทานพรให้ตามบุญกุศล ตามวาระที่เราจะได้ครับ ใครที่ดูอยู่ทั้งหมดนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพานะครับ ท่านดูใกล้ๆ ทำไมมันไม่ชัด แป๊บนึงนะฮะ อ่ะผมพานะครับให้ท่านดูบริเวณรอบนะครับหลวงพ่อใหญ่มองมาแล้วสวยงามมากเลยนะครับใครยังไม่ขอพรขอพรหลวงพ่อใหญ่นะครับขอให้พรนั้นจงสำเร็จสำเร็จผลตั้งแต่บัดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเข้าข้างในก่อนเพราะว่าไม่งั้นผมจะดำไปกว่านี้นะครับวัดประชุมราษฎร์สวยมากครับและไม่มีคนเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเรานะครับ มองหลวงพ่อใหญ่นะครับองค์จำลองนะครับแล้วก็ขอพรหลวงพ่อใหญ่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน นะครับ แล้วพอเราลงมาจากนะครับ วิหารพระหลวงพ่อใหญ่นะครับเราก็จะเจอนี่ครับ brand ambassador นะครับของวัดนี้นะครับก็เป็นนะครับ เทวดานะครับมีชุดนี้ด้วยนะครับคือเป็นนางไม้นางตานีนะครับหรือภูตผีปีศาจที่ถูกนะครับ กราบไหว้บูชามากจนมีฤทธิ์เป็นเทวดานะครับ คอยต้อนรับนะนะครับพวกเราอยู่ครับ แล้วก็ทุกทางขึ้นวัดขึ้นโบสถ์นะครับก็จะมีเศียรพญานาคนะครับเจ็ดเศียรบ้างห้าเศียรบ้างเก้าเศียรบ้างอยู่สวยงามมากและนี่ก็คือบาทใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากกว่าตัวผมอีกนะครับรับรองครับมีกินมีใช้ไม่ขาดเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็เป็นการพาทุกคนนะครับมาทัวร์นะครับทัวร์บุญที่วัดประชุมราษฎร์ลำลูกกาแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ผมนะครับ ยกเลิกนะครับหรือหยุดการไลฟ์ในครั้งนี้นะครับผมก็จะไปหยอดตู้นะครับทำบุญบริจาคขอพรองค์พระนะครับใครนะครับอยากได้รับบุญก็อนุโมทนาบุญนะครับถือว่าได้มาทำบุญร่วมกับผมนะครับแล้วก็ผมก็จะทำนะครับ สำหรับวัดนี้ในทุกประการนะครับ อ่ะนี่นะครับ คนนี้เขาบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะมนุษย์ไม่ต้องกลัวความตายไม่ต้องกลัวผีไม่ต้องไปหาผีนะครับเพราะวันหนึ่งคุณก็ต้องเป็นผีเขาบอกว่าอย่ากลัวการตายให้กลัวการเกิดเพราะคนเราเกิดมาต้องตายแต่ถ้าคนเราเกิดมาอีกนะครับก็จะมีความทุกข์นะครับทุกเรื่องอะไรบ้างนะครับไม่ได้ดั่งใจก็ทุกข์เสียใจก็ทุกข์ร้องไห้ทรมานเพราะฉะนั้นอย่ากลัวการตายให้กลัวการเกิดเพราะการเกิดมาคือการใช้กรรมแต่ถ้าไม่เกิดอีกแล้วก็คือการหมดเวรหมดกรรมไปสู่สุคติภูมินะครับให้เรามีมรณานุสตินะครับให้อยู่ในทุกขณะจิตของเราเราจะได้ไม่ประมาทพลาดพลั้งและเมื่อเราต้องตายไปจริงๆชีวิตของเราที่ทำความดีมาบุญกุศลที่เราได้เคยทำก็จะหนุนนำให้เราไปสู่สุคติภูมิไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ตกอบายภูมิและหากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีกนะครับก็จะมีนะครับทรัพย์สมบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับความรู้คุณสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติมีรูปทรัพย์นะครับมีความเจริญทางโลกมีความเจริญทางธรรมไม่ตกต่ำนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับทำความดีและที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ ไวรัสระบาดนะครับ ก็ต้องดูแลรักษาตัวเอง แต่ถ้าจะมาทำบุญที่วัดมาได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ มาทำกันครับ ไม่อย่างนั้นวัดอยู่ไม่ได้นะครับ ธุรกิจไม่ขับเคลื่อน แต่ระวังตัวเอง มืออย่าไปสัมผัสไปจับต้องอะไร อย่างเมื่อกี้ผมจับ ซี เอ็ม ซี นะครับ ผมก็จะเอาแอลกอฮอล์ล้างก่อนจะขึ้นรถนะครับ หรือไปล้างมืออีกทีหนึ่ง ดูแลความสะอาด take care นะครับ กินร้อน ช้อนใครช้อนมัน ที่สำคัญอย่าไปในที่ชุมนุมชนนะครับ และก็อากาศปิด และอย่าไปในที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ ใครที่เพิ่งกลับมาจากประเทศนะครับ อยู่ในประเทศเสี่ยง กลับมาจากประเทศเสี่ยง มีเพื่อนมาจากประเทศเสี่ยงนะครับ ไปตรวจเช็คนะครับ แล้วก็เก็บกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ถ้าได้ผลออกมาแล้วดี ค่อยออกมาสู่สังคมนะครับ ยังไงก็ตามขอให้ประเทศไทยและก็โลกของเรานะครับ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า มียารักษา มีวัคซีน และโรคนี้หายขาด ขอให้ทุกคนรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ในอีกไม่กี่วันนี้จะถึงวันที่ สิบหก นี้ก็ขอให้ทุกคนถูกหวย มีโชค มีลาภ เฮงๆรวยๆครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากครับ สวัสดีครับ